ธรรมสภา ภูมิใจเสนอ เล่านิทานเซ็น สำหรับการดำเนินชีวิตใหม่ ในโลกใบเก่า เรื่องที่ 9 เซ็นตามทัศนะคนตาบอด คราวที่แล้ว ข้าพเจ้าเล่ามาถึงลักษณะอันหนึ่ง ที่ทำให้ผู้ที่ลุเซ็นแล้วเป็นผู้มีจิตเสมอด้วยดี ในสิ่งที่คนอื่นเขาพากันเห็นว่าเป็นของตรงข้ามกัน ทางเถรวาทเราเรียกคุณลักษณะเช่นนี้ว่า สุสมจิตโต โดยเฉพาะเรื่องเพศที่เห็นมีความเป็นผู้หญิงผู้ชาย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะเห็นเป็นของแตกต่าง วิปลาสไปเอง ชนิดที่ใครๆก็พอจะมองเห็นได้ ในวันนี้จะขอยกนิทานสั้นๆที่จะช่วยชี้ให้ท่านทั้งหลาย รู้ลักษณะของเซน ที่จะสังเกตได้บางแง่ที่ละเอียดละเอียดหน่อย แต่ต้องอาศัยความสามารถของคนตาบอดช่วยชี้แนะขึ้นก่อน พระเถระในพุทธศาสนาฝ่ายเซน คือหลวงพ่อบันเกอิ เป็นองค์หนึ่งที่ญี่ปุ่นได้บันทึกประวัติการทางศาสนาไว้อย่างชัดเจน ว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมสูง ถือได้ว่าท่านเป็นส่วนของสาวกสังโฆแน่แท้ ตลอดอายุไขของท่าน ท่านถึงธรรมแล้ว แล้วยังสามารถพิเศษถ่ายทอดธรรมให้คนอื่นได้มากมายและกว้างขวางอีกด้วย ทั้งที่ท่านเจนจบทางคัมภีร์ แต่ท่านก็มีวิธีแจกจ่ายธรรมชนิดไม่ตามแบบตามแผนอย่างผู้ที่ติดตำรา ธรรมดานั้นแต่ละคนก็มีจิตใจอยู่แล้ว ฉะนั้นธรรมะที่ท่านกล่าว ชี้ตรงไปที่ใจ ทุกคนจึงฟังและรับเอาได้ตรงๆไม่ว่าคนนั้นจะสังกัดนิกายใดศาสนาใด หากเขาฟังด้วยใจคอที่เป็นปกติแล้วย่อมดูดซึมซาบซึ้งได้เอง ท่านได้ชื่อว่า ทำให้พุทธศาสนาในครั้งนั้นรุ่งเรืองในระดับสูงทีเดียว เมื่อถึงคราวที่ท่านมรณภาพลงในตอนปลายแห่งชีวิต ได้มีลูกศิษย์ลูกหามาชุมนุมเป็นหมู่ใหญ่ ในประเพณีคำนับสักการะศพ ได้มีการลุกขึ้นกล่าวสดุดีไปทีละคนทีละคนในที่ประชุมนั้น มีคนตาบอดอยู่คนหนึ่ง ได้โอกาสพูด แกก็กล่าวลักษณะของหลวงพ่อได้ต่างไปจากคนอื่น ทำเอาทุกคนในที่นั้นตะลึง เงียบไปหมด ใครต่อใครเพิ่งได้มารู้คุณบทของอาจารย์หลวงพ่อ ที่ไม่มีใครได้สังเกตไปถึงในแง่นั้น คนตาบอดนั้นได้กล่าวซื่อๆตามประสาของแกขึ้นว่า ฉันน่ะก็ตาบอด ไม่เห็นหรอกว่าหน้าตาคนไหนเป็นอย่างไร รู้จักคนโดยทางสำเนียกในน้ำเสียงของผู้พูดเท่านั้น ถ้าเขาไม่เอ่ยปากก็รู้ไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นฉันก็ยัง รู้อะไรในคนทั่วๆไป โดยความสังเกตกำหนดพิเศษ ตรงแว่วสำเนียง อันเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกส่วนลึกได้ เช่นว่า หากมีใครคนหนึ่งไปได้ดีมั่งมีสีสุข หรือได้รับความสำเร็จอะไร เสียงใครต่อใครจะกลแสดงความยินดี พากันอนุโมทนาที่เห็นเขาได้ดี แต่ฉันก็ยังดักรู้ได้บ่อยๆว่าส่วนมาก ยังมีริษยาเจืออยู่ในน้ำเสียงนั้นนิดๆในกรณีที่มีใครคนหนึ่งตกทุกข์ประสบวิบัติฉิบหาย ฉันรู้ดักรู้ได้อีกนั่นแหละ ในน้ำเสียงที่คนทั้งหลายเขาแสดงความเสียใจ เห็นอกเห็นใจ ว่าในคำพูดนั้นยังมีแว่วๆของความยินดีปรีดาอยู่นิดๆเสมอ ฉันเองก็อายุอานามป่านนี้แล้ว ได้ยินเสียงของท่านอาจารย์มาหลายสิบปี ถ้าท่านอนุโมทนาใครที่ไปได้ดี ฉันก็มีแต่ได้ยินน้ำใสใจจริงของท่านแท้ๆในถ้อยคำนั้นๆถึงคราวใครตกยากมา น้ำเสียงของท่านก็ไม่มีอะไรเจือแม้แต่นิด มีแต่น้ำคำที่มาจากจิตใจที่กรุณาอันแท้จริง นิทานก็จบ จากเรื่องราวที่เล่ามานี้ เราท่านจะเห็นเองได้แล้วว่า ไม่มีอะไรคลุมเครืออันเกี่ยวกับลักษณะของผู้มีเซน เพราะที่คนตาบอดกล่าวนั้น นั่นก็หมายถึงธรรมะ ชื่ออัปปมัญญานั่นเอง ธรรมะชื่อนี้เป็นวิสัยของพระอริยเจ้า เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อย่างที่เป็นพรหมวิหารนั้น ยังเป็นธรรมขั้นที่ปรารภตัวตน ยังมีตัวผู้ทำด้วยเมตตาปราณี และผู้ถูกเขาเมตตาเป็นต้น ยังอยู่ในระดับเดียวกันกับกตัญญูกตเวทีเป็นต้น ส่วนอัปปมัญญานั้น เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเหมือนกัน แต่รู้สึกจากจิตที่มิได้มีความรู้สึกตัวตน ไม่ปรารภตัวตน ย่อมสูงและปลอดภัยกว่าโดยสิ้นเชิง จริงอย่างที่คนตาบอดแกว่า เรื่องมาถึงแค่นี้ ทำให้เกิดสนใจที่คนคนหนึ่ง คือตัวผู้กล่าวสดุดีเรื่องนี้ ซึ่งเป็นคนตาบอดเสียด้วย อันว่าโลกมืดของคนตาบอดนั้น เขามีอะไรหลายอย่างนัก ที่คนตาดียังไม่รู้หรือยังรู้ไม่ได้ โดยเฉพาะคนที่บอดมาแต่กำเนิด ประสบการณ์ที่ไม่เคยรู้แสงสีอะไรเลย จะทำให้เขาด้อยหรือบั่นทอนความเจริญทางจิตใจได้หรือหาไม่ ข้อนี้ พวกเราที่ตาดีๆอยู่นี้อย่าไปทึกทักเหมาเข้าใจเอาง่ายๆว่าคนตาบอดจะรู้โลกนี้หย่อนไป โดยวิธีลบเลขง่ายๆว่า อายตนะ สำหรับรับรู้ของคนเรามี5คนตาบอดก็ต้องมี5ลบ1เท่ากับ4อย่างนี้หาถูกไหม ตัวเลขที่คนเราใช้นับกันนี้ ถ้ารู้สูงขึ้นไป จะพบว่านั่นมันก็ยังเป็นมายาอยู่ จะขอเล่าความเป็นมาของตาบอดคนนี้สักหน่อย ตาบอดคนนี้ ไปมาหาสู่อาจารย์บันเกอิ เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่เสมอๆวันดีคืนดี อาจารย์เห็นวาระสมควรที่จะทำให้แกได้ดวงตา ท่านจึงจัดการทันที คืนนั้นแกมาวัดคุยอยู่จนดึก บังเอิญเป็นคืนเดือนมืด ตอนลากลับบ้าน ท่านอาจารย์ก็ให้คนช่วยหาเทียนไขจุดใส่โคมกระดาษแบบของญี่ปุ่นชนิดย่นพับได้ ให้แกถือเดินกลับ แกบอกกับอาจารย์ว่า ไม่ต้องหรอกครับ กลางคืนหรือกลางวันสำหรับผมก็เหมือนกัน ผมสามารถกลับของผมเองได้ ไม่ว่ามันจะมืดจะสว่าง เพราะผมชินทางเสียแล้ว อาจารย์จึงว่า เอาไฟตามไปเถอะ ตามไปให้คนอื่นเขาต่างหาก เขาจะได้ไม่มาชน มันมืดออก แล้วตาบอดคนนั้นก็เดินถือโคมเดินดุมดุมคลำทางกลับไป เนื่องจากเดินช้า ระยะทางก็ค่อนข้างไกลจากวัดอยู่สักหน่อย ตอนนั้นเป็นเวลาเงียบดึกสงัด แกก็คลำเดินไปเดินไป พอถึงที่แห่งหนึ่ง แกถึงกับตกใจ ที่ได้ยินใครคนหนึ่งวิ่งสวบสวบถลันจะมาชนแก แกจึงเอตโรขึ้นว่า จะไปไหนกันล่ะพ่อคุณ ตามไฟส่องให้แล้วนะไม่เห็นหรือ เสียงของใครคนนั้นก็ตอบมาว่า อะไรได้ เทียนของท่านน่ะไหม้หมดไปแล้ว ทันทีที่ได้ยินคำว่าหมดเชื้อไฟ ที่จะตามส่องไปได้อีก แกก็โผล่ขึ้น ด้วยดวงตาภายใน ณที่แกยืนอยู่นั่นเอง ต่อจากนั้น แกจึงเป็นคนตาบอดที่มีดวงตา ไม่มีอะไรด้อยตลอดไป ด้วยประการฉนี้ เกี่ยวกับคำโต้ตอบที่เล่ามานี้ แปลมาจากชื่อหัวเรื่องว่าการสอนส่งท้าย มันไม่อยู่ในวิสัยของคนตาดีอย่างพวกเราก็ได้ เพราะคำสอนหรือวิธีปลุกให้คนเห็นแจ้งในพุทธศาสนาอย่างเซนนั้น โดยมากเป็นของอาจารย์ แล้วแต่อาจารย์จะเห็นว่าอะไรเท่าไหร่สำหรับคนคนนี้ สิ่งที่น่าอัศจรรย์มีอยู่ว่า อาจารย์บันเกอิคนนี้ สามารถโปรดแม้คนตาบอดก็ได้ น่าจะมีอะไรเฉพาะเฉพาะก็เป็นได้ ใครอยากลองขบดูก็เชิญ บางทีอาจจะรู้วิสัยของคนตาบอดคนตาดีได้บ้าง แต่เราพากันกลับมาปรารภในแง่หลุดพ้นกันอีกที ระหว่างคนตาบอดกับคนตาดีจะดีกว่า เพราะในแง่อื่นเช่นความเป็นอัจฉริยะในทางโลก มีการดนตรีการประพันธ์จนกระทั่งการทำนายทายทักโชคชะตา เราก็พอจะเคยได้พบในคนตาบอดมาแล้วมากมาย ส่วนปัญหาการรู้แจ้งจบโลกนี้เห็นว่าควรใส่ใจ บางทีคนตาดีเองอาจจะได้อะไรอะไรจากการนึกเทียบเคียงกับวิสัยของคนที่เขาตาบอดก็อาจเป็นได้ โลกนี้ มันมิได้อยู่ที่ว่าใครรู้โลกนี้กว้างไกลพิสดารกว่าก็จะจบก่อน ที่แท้ความจริงมันมีอยู่ว่า คนนั้นจะรู้แจ้งหรือไม่ในสิ่งเท่าที่ตนเองถือว่าตนรู้อะไรอยู่นั้น เราคนหนึ่งคนหนึ่ง อาจไม่จำต้องไปพบ ไปผ่านโลกนี้ให้ครบ ให้กว้างไกลเหมือนกันหมดทุกคนก็ได้ ขออย่างเดียวเพียงว่า คนนั้นต้องรู้จักสิ่งทั้งปวงเท่าที่ตัวเองเคยพบ โดยสถานสี่เท่านั้น สถานสี่ก็คือ รู้สิ่งนั้นเฉพาะเฉพาะโดยทั่วถึง แล้วก็รู้อัสสาทะรสอร่อยของมัน แล้วก็ให้รู้อาทีนวโทษของสิ่งนั้น เคยแจ้งไว้แล้วในท้ายนิทานเซน เรื่องสิริมงคลอย่างเซน ถ้ารู้สี่นี้ได้ถึงที่สุดก็เป็นอันรู้แจ้งโลกทั้งหมด ข้อนี้จะให้เข้าใจดี ขอยกตัวอย่าง เช่นการรู้จักธาตุของคนสมัยโน้น ท่านถือกันว่ามีธาตุหก กับคนสมัยนี้พบในเชิงวิทยาศาสตร์กายภาพว่ามีถึง105ธาตุ นั่นในทัศนะของพุทธศาสนา ถือว่ามันก็มีผลที่จิตเท่าๆกัน พระพุทธเจ้าไม่ปักใจว่าจริงภายนอกนั้นมันมีเท่าไหร่แน่ แต่เท่าที่ปรากฏให้ใจของสัตว์ยึดถือนั้น มันมีเท่าไหร่ ก็ขอให้รู้จักเท่านั้นให้ถ้วนทั่ว จนไม่ยึดถือก็แล้วกัน เล็งเอากันแค่ยึดมั่นหรือเลิกยึดณที่ใจนี้เท่านั้น เพราะต้นเหตุที่ความทุกข์หลั่งมาท่วมนั้น มันมีใจเป็นตัวการ จะติดหรือจะหลุดก็อยู่ที่ใจ ส่วนที่มันเป็นจริงภายนอกอย่างไรนั้น ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าใจยังมีกิเลส อย่างในคัมภีร์ทางเถรวาทเรา ในบาลีโปธปาทสูตร ทีฆนิกาย พระพุทธเจ้าถูกนักศึกษาผู้หนึ่งเพียรถามอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้าง ตอนหนึ่งถามว่า ในพุทธศาสนาที่ว่าไม่มีอัตตา ไม่มีอัตตานั้นไม่มีอัตตาชนิดไหน พระพุทธองค์จึงทรงย้อนทวนถามไปว่า ก็เธอจะนึกว่ามีอัตตาชนิดไหนเล่า อัตตาชนิดนั้นแหละที่ตถาคตปฏิเสธ เพราะในเชิงปฏิบัติที่จิตจริงๆนั้น ถ้าไปข้องว่าอะไรเป็นอัตตาในสมัยใด สมัยนั้นแหละพระองค์ให้เปลื้องความเห็นผิดเรื่องอัตตาชนิดนั้น ใจคนเรานี้ข้องติดได้ทีละขั้นทีละขั้นเท่านั้น ไม่ใช่ติดได้หลายระดับในเวลาเดียวกัน ฉะนั้น ถ้าจะให้พระพุทธเจ้าเปลื้องคนสมัยนี้ ที่เชื่อติดไปข้างนักวิทยาศาสตร์ พระองค์คงจะย้อนกลับมาว่า แม้เธอจะถือว่ามีเกินกว่า100ธาตุ ก็ธาตุไหนเล่าที่เธอว่าเป็นตัวเธอ อะไรที่ตั้งอยู่ ให้เขานึกเอาสำคัญเอา ว่าเป็นเขานั่นแหละ พระองค์ประสงค์จะเปลื้องปลดให้ว่ามันไม่ใช่ตัวตน ในเรื่องนี้ จะว่าให้ง่ายขึ้นอีกนิดก็ได้ เช่นนายสาวคนหนึ่งถึงกับหัวเราะขึ้นคิกทีเดียว เมื่อเห็นคนใช้ใหม่ ที่เพิ่งได้มาจากบ้านนอกงุ่มง่ามเปิดตู้เย็นก็ไม่เป็น เปิดประตูรถเก๋งก็ไม่เป็น แต่ 2-3 วันต่อมา คนครัวไม่อยู่ นายสาวกับคนใช้บ้านนอกจำต้องเข้าครัว คราวนี้คนใช้ที่เซ่อซ่านั่นเองก็ถึงกับหัวเราะขึ้นคิกใหญ่เหมือนกัน ที่เห็นนายสาวของตนก่อไฟก็ไม่เป็น หุงข้าวก็ไม่ นี่เป็นอุทาหรณ์อันดีเกี่ยวกับคนเรานั้น ในแง่หลุดพ้นแล้ว ไม่จำต้องรู้ให้ครบเหมือนกันไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง หากรู้อันไหนทำให้ตัวเองครึ้มว่ากูรู้ ความรู้ในเรื่องนั้นก็ยังตกอยู่ในข่ายของอวิชชา อย่างในกรณีของนายสาวกับคนใช้บ้านนอกนี้ ก็นับว่าไม่ดีไปกว่ากันเลย ควรจะสนใจธรรมะดีกว่า จะปลอดภัย แม้ในกรณีคนสมัยวิทยาศาสตร์ ทึกทักแน่ใจว่าธาตุในโลกพบแล้ว105ธาตุ ก็ขอเตือนไว้ว่า แม้จำนวนถึงเท่านั้น ก็ยังมิได้คลุมขอบข่ายไปทั่วถึง เหมือนคนโบราณเขาถือว่ามีธาตุเพียง6ธาตุเท่านั้น รู้อะไรรู้เท่าไหร่ ให้ถอนยึดจากรู้นั้นอีกที นั่นแหละปลอดภัย ดูเอาเถิดท่านทั้งหลาย เท่าที่ปรารภและยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้ ก็เพื่อจะมาห้อมล้อมถึงความจริงในแง่หนึ่ง ระหว่างคนตาดีกับคนตาบอด ระหว่างคนที่รู้อะไรไปเสียทุกอย่าง กับคนที่รู้อะไรเฉพาะเฉพาะ ว่าทั้งสองฝ่ายนี้ จะมิได้เปรียบเสียเปรียบกันในเชิงปฏิบัติพ้นทุกข์หรือไม่ เท่านั้นเอง อย่างน้อยก็ขอให้ผู้ที่ฟังนิทานมาถึงแค่นี้ อย่าได้แพ้เปรียบคนที่เขามีโลกของเขามืด ไม่มีหวังจะฟังนิทานนี้ได้ ให้จงทุกๆคนเทอญ